เทคโนโลยี AI ช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับภาคธุรกิจในอี้อู มณฑลเจ้อเจียง นักธุรกิจเริ่มสร้างคลิปวิดีโอด้วยซอฟต์แวร์ AI เมื่อ 10 วันก่อน เธอบอกว่าตอนนี้การทำคลิปไม่ใช่เรื่องยาก
去年会想着，这个太麻烦了。但是今年的话，可能心态不一样，心态比较专业，
ซอฟต์แวร์ AI เป็นตัวช่วยที่ดีมาก เทคโนโลยี AI ยังถูกนำไปใช้กับอีคอมเมิร์ซและการไลฟ์
就是我们自己说的话，他可能说来说去都那几个词。
บริษัทบรรจุภัณฑ์ใช้ AI สื่อสารกับลูกค้าต่างประเทศ
可以基于
ผู้จัดการบริษัทกล่าวว่า
大模型去
AI ไม่เพียงแต่ช่วยวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าเชิงลึก
理解阅读我们
แต่ยังช่วยเจรจาต่อรองด้วย แอปพลิเคชัน AI เหล่านี้อยู่ในแพลตฟอร์มของ chinagoods.com ที่สนับสนุนโดย Yiwu International Trade City
下文呢，去获得这个客户。
เมื่อ DeepSeek ได้รับความนิยมมากขึ้น ทีมเทคนิคของ chinagoods.com จึงพัฒนาโมเดลขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมข้อมูลล่าสุด
我们接入DeepSeek 是在
ผู้อำนวยการด้านเทคนิคของ chinagoods.com บอกว่า
去找一些可以适配的应用，然后我们
หลังจากลองใช้ DeepSeek พบว่า DeepSeek ช่วยประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
而且自己去尝试了一下，确实效果比目前的一些大模型来的强多了。
แพลตฟอร์มนี้ทำให้ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ขายในการสร้างคลิปลดลง 90% อัตราความแม่นยำของการตอบกลับหลายภาษาเพิ่มขึ้นเป็น
它可以实现这个全球发布，
98% และอัตราข้อพิพาททางการค้าระหว่างประเทศ
那可以引来更多的这个采购商。
ลดลงถึง
目前的话，我们可以快速的
40% รองผู้จัดการทั่วไปของ chinagoods.com บอกว่าตอนนี้มีนักธุรกิจกว่า 20,000 คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ AI ของ chinagoods.com
生成高质量的这个营销视频，产品市场进一步的使用量是2 万多。我们今年市场推广目标
และปีนี้ยอดผู้ใช้บริการน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า
是要达到
30,000 คน